h ฮล lo สวัสดีสวัสดีค่ะเอามาพบกับสาวรอีกแล้วนะทุกคนเมื่อนี้เนาะสาวรอยากจะนำเสนอข่าวข่าวหนึ่งอยากนำเสนอแหงทุกคนซึ่งเป็นข่าวที่บนหน้าฮักเลยที่บนหน้าเอาเป็นแบบอย่างเลยเนาะเหตุเกิดขึ้นวันที่สามเดือนห้าสองพันสาวหาน่าจะอยู่ทางภาคใต้ของสอบปปลาวเนาะสาวรบนแน่ใจว่าอยู่ปากสีบอเนาะเพราะว่าเพื่อนบอกว่ามีตลาดดาวเหงเนาะทุกคน สวอนไ่แน่ใจอันนี้ต้องขอโทษขออภัยเนาะแต่ที่แน่ๆอยู่ทางภาคใต้ของเมืองลาวซึ่งมีแม่ค้าพ่อค้าเนาะทุกคนเพิ่นขายเครื่องเนาะขายหมากไม้มเนาะทุกคนแล้วมาจอดขายเอารถมาจอดขายแล้วตั้งบ่อนขายตั้งตัง,ตงเอาตังไปนั่งขายหมากไม้อยู่ในทางเลยทุกคนเลนเครื่องกลางเลยเนาะนั่นแหละ สวอก็อยากให้ทุกคนไปเบื้องในคลิปว่ามันเหมาะสมบเม่เนาะสําหรับสาววอแล้วโอโหครับโบไดเลยโบเหมาะสมเป็นอย่างแหงแล้วบหน้าเอาเป็นแบบอย่างทุกคนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งนกากันว่าเป็นแนวใดไ่อะไ,อะไปเบิ่งในคลิปเลยทุกคนเนี่ยี่เนาะวันนี้วที่สามสองพันสบสุดยอดเลยเนอะเบิ้งผ่าน เอ็นบาง้อสมยูุ่บมีเป็นเลนอยู่เครื่องกลางเลยทุกคนเส้นทางมีสร้างเลนเ<อ>นาะตลาดดาวเหืองนี่รถกันนม้าจอด้ายหมอกๆมีเส้นทางรับโได้มมยมีเอาหมองใหม่มาปูขายเลนที่สองหนันงใคร หญิเล่นที่สามโดนดับจดเล่นที่สองงานเล่นเล่นที่สามขังไล่อันนี้เอาขวามนี้มาให้พี่นอกก้องเบิ่งแค่สองเด็กจะบรรยายเอาเองวะม่อชมม่อตกมัก,ตกตง,ง่ายพูดเอาบ่าเกิดพฤติกรรามาจะไใกลใๆก็ปอกต,ตัวเองล<ว><อ>้วนๆตลาดเต่าเหือกเบือกสนามกีฬาเด้อพี่นอ้อง ในทั้งงานนี่ก็เป็นปอดตึงล่าเขาอันเดียดโฮมไม่ที่เที่ยวนี่ต้นไม่ที่เที่ยวนี่ไม่ปลอดตำร,รวจโอ้ยอยู่ไกลกับป้อมตำรวจอีกเป็นเอาได้ทุกคน,นจอดเก็บของขึง้นโซ่ขาวเลยจอดตั้งค่ายกตั้งมาตั้งค่ายแอบใหม่ องในรถผมหม่เต็มแถจุดจับนี่ดอกเห็นว่าจะไหนปะบ่อส้มบ่อเห็ดเกล็ดตอกบ่อเจ้าหน้าที่ก็คือเหมากกวราตอกจ่ามันไปนี่จะมีคมเห็นเราเดือกหนึองเด้อมีคมเห็นซอยกันก็ซอยกันอย่รงโดนดำเห็นไหมเม่นทีหนึ่งมาแต่ขางนอก อันนี้บอนปูนี่มันเล่นที่สองยาคางคางตัวนี้เล่นที่สามขังในวันที่สามยาถาสองก็จัอ่าบรรยายน้ำกันพี่อ้องอธิบายนนกันโอ้โหทุกคนเห็นแบบนี้แล้วถอนหายใจแหงเลยโอ้โหเฮ็ดไปได้จากไหนยอมแล้วเนาะแนวนี้ ยอมแห้งทุกคนเอ้ยคิดจังไดเนาะเอามาักไม้ไปขายอยู่เลนเครื่องกลางเนะาะถนนมันมีสามเลนทุกคนมันมีเลนที่หนึ่งอยู่ในอยู่ในทางเนาะเลนที่สองแล้วเพิ่นมาขายของเนาะขายมักไม้เนาะเลนที่สามอีกทุกคนมีสามเลนแต่เจ้าไปนั่งขายอยู่เครื่องกลางทางเลยกลางถนนเลยก็ว่าได้เนาะแล้วรถเพิ่นแล่นไปมาจะจังไดแบบนี้ อันนี้แค่แบบตั้งขายได้หันตั้งนั่งขายอยู่พ่นนะถ้ากรณะหนีมีลูกค้ามายืนซื้ออยู่หน้าหานจ้าอีกดิรถมันชีไปจังไดแบบน,นี้ได้ไส้แต่เลนเดียวจังสีบอกถ่นนุนคนมายืนซื้อหรือว่าคนจอดรถซื้อหมากไหมจังสีแห้งสีสนัดเนาะทุกคนแห้งสีมาคุงทางแห้งสีแบบบม่มีทางไปอันนี้แค่เห็นอัน เอาหมาักไม่มาตั้งใส่แล้วก็เอาตังมาตั้งใส่กระเต็มถนนแล้วมีคนมายืนซื้อเครื่องดิมายืนทาให้เจ้าสร้างขายดิคนจะไปยืนอยู่ใส่้าไปยืนซื้อโอ้ยสิเฮ็ดอย่างขอให้คิดนอสะติเด้อเนาะอย่ามักง่ายหลายเนาะคือแบบนี้ก็คือแบบห้องได้ว่ามักง่ายเห็นแก่ตัวเนาะอันนี้โบนาเอาเป็นแบบอย่าง ถนน,นแบบเป็นถนน,นหลักเลยทุกคนเป็นถนน,นใหญ่เลยกล้ามาขายอยู่แบบนี้ได้จังหดที่สําคัญเนาะอยู่ใกล้ๆฮะเนาะมีต้นไม้อ่าอยู่ฮันจะเป็นป้อมตํารวจเนาะที่เพิ่นเว้าในคลิปนเนาะขนาดป้อมตํารวจอยู่ไกลๆนั้นกันยังว่ายญานเลยทุกคนโอ้โหประสาทส่วนพอคาสาวขายก็เข้าใจอยู่ดอกว่าหาเงนินเนาะแต่เจ้าก็ต้องให้เกียรติสิทธิคนอื่นนํา โบมนสิเห็นแก่ตัวหรือว่ามักง่ายแบบนั้นเนาะทุกคนเจ้าก็ควรขายอยู่ในที่ที่เพื่อนให้ขายเนาะอันนี้ออกล้ำเส้นออกมาถนนหนทางเนาะคนใส่รถใส่ถนนหลายถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุในภัยภาบพิศอบเนาะอันนี้ต้องคิดหลายๆเนาะทุกคนนี่แหละเนาะเพื่อนบอกว่าการศึกษาสำคัญ ้ยทุกคนเอ้ยเด็กน้อยข้าเจ้ากันอย่างหูอันนี้ผู้ใหญ่แล้วนะมึงแม่เป็นพ่อค้าสาวขายเข้าใจหนะว่าหาเงินหาขำอยากได้เงินอยากได้ขายแต่ถ้าเป็นแบบนี้สําหรับค่อยค่อยบรรู๊ซเลอค่อยบื้ซสวยเนาะมันบราณหักใครไม่ค่อยค่อยบอเลยเนาะถ้าไปนั่งขายดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ดีๆอยู่จุดที่เพื่อนให้ขายเอออันนี้เป็นตาซื้อสวยเป็นตาอุดหนุน เป็นตาฮักเป็นตาแพงอันนี้แม่นอย่างนี้มาขายอยู่กลางทางแบบนี้เพื่อคนฟาวดีกรณีสุกเสนิดีมีรถสุกเสินดีดรนดกรณีเจ็บเดีย๋ยวไปหงหมอเดีย๋ยวังสิขับรถจังนีนะมันสะดวกบน่นี่อันนี้ก็ต้องแบบว่าขออนุญ,ญาตเนาะฝากเจ้าหน้าที่เนาะที่ฮาพิดสอบเนาะให้เบิง่ง ให้กวดกาเบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่ามันบ่แม่นแค่ว่าขายเครื่องใดทุกคนมันเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเนาะมันเ็ดให้การจาราจรติดขัดเ็ดให้คนที่แบบบริสุทธิ์คนที่บ่ฮููอย่างต้องมาเดืออน้อนเพราะเจ้าเพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าเพราะความมักง่ายของเจ้าเนาะแบบนี้มันมันโบ่แฟร์เลยทุกคนเนาะ ควรปรับปรุงใหม่ควรคิดใหม่โบได้เว้าให้โบได้เว้าให้ทุกคนเด้อเว้าเฉพาะคนในคลิปเนาะพาขายไผ่กะอยากได้เงินไผ่กะอยากขายค่อยก็คือกันเนาะแต่ก็ต้องอยู่ในความพอดีเนาะอยู่ในความยุติธรรมอยู่ในความที่แบบพอดีพองามนะทุกคนเฮ็ดแบบนี้มันก็เกินไปเนาะภาษาบานๆฮา,ากัมันก็โพด โพดผูหมักหมูหมักแต่งอ้แบบนี้มันก็เกินเนาะโหดโหดเกินฝากเนาะฝากเจ้าหน้าที่อ่าที่แบบว่าสามารถตักเตือนได้เนาะก็อยากให้ตักเตือนเนาะอย่าให้มีแบบนี้เถอะทุกคนเอ้ยเนาะเพิ่นแขกสาวต่างบ้านต่างเมืองมาเห็นก็อ้ายเพื่อนได้เป็นเอานี่เนาะควรเป็นระบบระเบียบให้หลายกว่าน,นี้เนาะ บ้านเมืองเขาก็จังคอยแบบว่าน่าอยู่เนาะทุกคนเขาต้องเอาใจใส่ห่วมกันได้ทุกคนใจเพื่อนใส่ใจตูเนาะทุกคนเนาะบัแมนอย่างเฮ็ดอย่างอยากขายอยู่ใส่กระสีขายอยากไปนั่งอยู่ใส่กระสีนั่งบัแมนเนาะทุกคนใจเขาใจเราเนาะการสั่นจรทางเขาก็บได้กวางอยู่แล้วแล้วยิ่งมาขายอยู่แบบนี้มันก็ยิ่งเห็ดให้ทางมันไปยากมายาา โอ้โหอันนี้ก็ต้องฝากเนาะทุกคนหรือว่าทุกคนคิดแนวใดมีความคิดเห็นแนวใดคอมเมนต์ใดเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละสําหรับสาวบอลเราแบบโอ้โหโคตรแย่เนาะโบโอเคเลยโบน่าหักมักง่ายเห็นกับตัวเกินไปเนาะสําหรับคนในคลิปเดือนเนาะโบได้เบ้าให้ไผ่ทุกคน นั่นแหละอะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวรก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครสาวอนเืยสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยากสพอร์ตสาวรอยากให้กำลังใจสาวอก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แตงอยู่ทางด้านล่างได้เนาะทุกคนที่สำคัญก็อย่าก,กดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย